เจ้าก็บ่ฮู้คือกัน มีบ่ล่ะ
ก็มีอยู่
มีคนทักมาเนาะ
มีอยู่
รุ่นใดทักมาหาเจ้า
ก็40 50ประมาณ60 หน่อยๆแม่น
โอ้60หน่อยๆก็ยังมีอยู่
มี
เพิ่นทักเข้ามานี่ เพิ่นทักเข้ามาในทำนองใด <laughs> เพิ่นทักเข้ามาในรูปแบบแบบใด สิมาจีบบ่หรือว่ามา
ก็แบบ
เปิดภาพมาก็เห็นแบบ สิว่ากระตูบกระต๊อบในกลางน้ำก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ย แม่นนั่นแหละเนาะกระตูบกระต๊อบเป็ด นั่นนะเป็นเฮือนเป็ดเฮือนไก่ มีแต่เป็ดบ่อยู่นะฮะ ไก่ก็มีเนาะ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเด้อเบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาส เข้ามาเยี่ยมยามเนาะแล้วก็มาหา ผู้สาวโสดเพิ่นคือเก่าหั้นแหละเข้ามาอัปเดตเพิ่นเนาะแต่มื้อนี้เปลี่ยนมุมเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยออกมาพี่ อยู่ไร่อยู่นาเพิ่นเนาะ มาเห็นไร่เห็นนาก็แบบ มันก็ เงียบสงบดีพี่น้องเอ้ยแล้วก็บรรยากาศมันก็ได้ขนาดเลยเนาะ มันเป็นตาอยู่เด้แถวนาเรา นะเหมาะ กับการแบบว่า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือว่า ปล่อยปูปล่อยปลานี่น้องก็มีหั้นนะเนาะเฮ็ดกระทรงเกษตรหั้นนะ ก็มีคือกันอันนี้ก็ดี หน่อมงหน่อไม้หน่อไม้ไร่หน่อไม้บงก็มี ถ้าผู้ใดที่ว่ามักปลูกมักฝังนะ คืออยู่ไร่อยู่นาแบบนี้แหละ น้ำก็ใสอีหลี น้องนี่ก็บ่ฮู้ว่า จกมาได้จักปีแหละน้ำจั่งใส ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจพี่น้องเอ๋ยเนาะ ให้บ่าวลาวพาเพลินแล้วก็สาวโสดนำเด้อพี่น้องเด้อ เนาะเดี๋ยวจั่งไปเว้าไปคุยแล้วก็ ไปสอบถามแล้วก็อัปเดตเรื่องของหัวใจเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ๋ยอันนั้นสิเป็นแม่เพิ่นเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นกวาดอิหยัง ทำความสะอาดอยู่ตอนนี้ก็ดี ปะบ่ระยะห่างพี่น้องเอ๋ย เปลี่ยนมุมเปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ๋ย เนาะ บ่อยากคิดเลยเด้อว่าหน้าผู้สาวสิหลายปานนี้ คันผู้ใด บ่ดูแน่บ่ได้ดอกสิมาเป็นลูกเขยนี่ คันว่าเฮ็ดนาบ่เป็นแน่หรือว่าผู้บ่มักเฮ็ดก็ เฮ็ดอย่างอื่นหาอย่างอื่นไปก็ได้คือกันอันนี้ก็ดีมันก็ขึ้นอยู่กับแบบว่า หัวคิดปัญญาไผมันหั้นนะ แม่นบ่สาวดาลี
แม่นละ
<laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็นั่งอยู่มื้อนี้ใต้ต้นมะม่วงเด้อมื้อนี้ก็ดิ เอาโดยสบายดี
โดยสบายดี
เป็นหมากจักเทื่ออะไรต้นมะม่วงจังนี่เป็นแล้วบ่
เป็นแล้ว
เป็นเลยเนาะ
แม่น
จนเป็นจนกิน อันนี้สงสัยสิเป็นต้นหมากกันนะเนาะ
ต้นมะขูด
ต้นมะกรูด
แม่นละ
ที่ว่าต้นมะนาวก็บ่แม่น
บ่แม่น
ที่ว่าใบมะกรูดมะกรูดน่ะบ่
แม่น
อากาศครึมๆจะคือฝนสิตก แต่บ่ทรงสิตกดอกน่าสิ มันสิหนาวหลายกว่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเจอกัน เปลี่ยนมุมเนาะเอามาให้มาหน้า หลายคู่หลายคนถ้าว่าติดตามเบิ่งมื้อคลิปมื้อนั้นก็น่าสิ จำได้พี่น้องเอ้ยน่าสิเห็น แต่หลายคนก็ ให้ความสนอกสนใจมาก็หลายคือกันนะ แบบ ส่วนมากก็ คนที่สนใจมากก็มีแต่รุ่นที่เจ้าเว้าหั่นแหละ สาวดาลีแบบหลักสี่ขึ้นไปคือเจ้าว่าหั่นแหละ
โดย
เพราะว่าอันนั้นมันเป็นแบบ ความสมชอบ ของเพิ่นแนวนั้นพี่น้องเอ้ยละมัก แบบว่าหนุ่มใหญ่แบบนั้นเสื้อหนุ่มใหญ่ไฟแรงหรือว่าไฟกระพริบก็แม่น แต่ก็ที่มาสัมภาษณ์มื้อนั้นก็ เพิ่นก็ขอเฟซขอ LINE มาก็หลายคนอยู่ แต่ก็บ่ฮู้คือกันว่าที่ขอไปแล้วแล้วเขาทักมาหาอยู่บ่หั้นนะ มันก็มีได้แบบว่าสาวโสดบางคนน่ะ แบบเขาขอไปแล้วแต่เขาบ่ทักไป <coughs> หรือทักไปก็แบบ ทางผู้สาวนี่บ่เห็นแชต บ่เห็น LINE ก็บ่ได้อ่านว่าซั่น แล้วข้อยก็ถามย้อนกลับไปเอ้าเขาขอไปเฮ็ดหยังข้อยว่า ขอไปเฮ็ดแนวใดขอไปแล้วบ่ทัก ขอไปบัดบ่ติดต่อเขา หรือสิมีแบบ ผู้สาวน่ะมาตั๋วเฮาบ่ว่าเขาบ่ได้ทักมาหาจั่งซั้นจั่งซี้ ตั๋วว่าเขาบ่ทักบ่หรือว่าแนวใด อันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าเขาขอน่ะขออีหลี หมายถึงบางคนได้สาวนาลี หั้นนะ
โดย
บ่แม่นเจ้าดอกแต่สำหรับเจ้าก็บ่ฮู้คือกัน มีบ่ล่ะ
ก็มีอยู่
มีคนทักมาเนาะ
มีอยู่
รุ่นใดทักมาหาเจ้า
ก็40 50ประมาณ60 หน่อยๆแม่น
โอ้60หน่อยๆก็ยังมีอยู่
มี
เพิ่นทักเข้ามานี่ เพิ่นทักเข้ามาในทำนองใด <laughs> เพิ่นทักเข้ามาในรูปแบบแบบใด สิมาจีบมาบ่หรือว่ามาแบบมาคุยเล่นซื่อๆ
ก็แบบ ทรงแบบอยากคุยแบบคุยเล่นๆไปเรื่อยๆซี้นะ
หรือว่าบ่กล้าบ่
ก็ยังบ่รู้นำเพิ่น
แบบว่าบ่กล้าแบบสิจีบหั้นนะคันว่าสิจีบสิลมเฮาแบบนี้ก็บ่กล้าแนวนี้บ่หรือว่าจั่งใด
ก็บ่รู้นำเพิ่น
แต่ก็มีเนาะ
มี
มีได้พี่น้องเอ้ย หลายคนก็ทักมาว่า อยากได้ไปอยู่ไทยนำพะว่า ก็มีคือกันอีกอันนี้ก็ดี เจ้าสิว่าแนวใดสมมุติอันนี้คือถามใจเจ้าได้เจ้าสิมีแบบว่า คำตอบเขาแบบใดนะเอาง่ายๆซะ
ถ้าแบบว่าอยากได้ไปอยู่ไทยนำบ่
แม่น ต้องมีแบบใดแบบใดแน่หั้นนะ เอาคำตอบจากใจของเจ้าตัวนี้ข้อนี้ว่าซั่นซะ
ก็ต้องอยากให้ฮอดผู้ใหญ่แหน่แหละเนาะแต่ว่า ก็แต่สองคนก็บ่พร้อมปานใด
ต้องให้ฮอดผู้ใหญ่
แม่น
ต้องมาถึงพ่อถึงแม่ถึงเฒ่าถึงแก่ก่อนเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละ
เฮาจังไปนำได้
แม่น มันจั่งไปง่ายมาง่าย
แม่นสิ่งสำคัญ
อยู่ก็อยู่สะดวกซี้นะ
เราก็แบบว่าต้องทำความรู้จักกันก่อน
แม่นแล้ว
อันดับแรกก็คือเขา มาเที่ยวมายามมาเฮาก่อนมาเบิ่งเฮาก่อน
แม่น
เบิ่งบ่อนอยู่บ่อนเซาคือแบบเอาง่ายๆซะ ให้เขามาทำความคุ้นเคยกับเฮาแล้วก็ ครอบครัวเฮาแบบนี้หั้นนะสิได้รู้จักกันหั้นนะเนาะ
แม่นล่ะ
มันจังสิไปนำได้เด้ สมมุติว่าแนวนี้เด้อ ข่อยนี่มาบ่ได้เด้ข่อยสิให้เจ้ามาซะ มาเล่นมาเที่ยวบ้านข่อย จะมากับพ่อกับแม่ก็ได้หรือว่ากับลูกก็ได้ นี่นะนี่นัดกันอยู่มุกดาหารนี่บ่ไกลดอกจังซั่นจังซี่ ข่อยสิออกค่าใช้จ่ายให้เจ้าเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง แบบนี้เจ้าก็สิไปบ่
ไป
ไปบ่
ไปได้
ไปได้เด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี่
โดย
<laughs> เอากรณีนี้นี่นะมันมีได้สาวดาลีว่าเลยถามใจเจ้านะมันมีแบบ
โดย
หนุ่มไทยหั้นแหละเพิ่นบ่อยากข้ามมาแบบนี้หั้นนะ
โดย
เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่า จุดประสงค์ของเขาแล้วก็ เป็นหยังเขาจังข้ามมาบ่ได้
โดย
และคืออยากให้ไปหานี่คือนัดกันคนละครึ่งทางแบบนี้นะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายค่ารถค่าล่างค่านู่นนี่นั่นสิออกให้ผู้สาวนี่ข้ามไปหาแนนี่นะ แบบว่าอยากไปเบิ่งหน้าเบิ่งตากันบ่หรือนี่จังใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าเขาก็บ่ได้ไปผู้เดียวนี่ แต่ในใจลึกๆเขาก็น่าสิอยากให้ไปคนเดียวพู้นล่ะ หั้นนะแต่คือแบบว่าให้เกียรติก่อน
โดย
ไปกับ เอื้อยกับน้องก็ได้นี่หรือว่ากับลูกกับหลานหรือว่ากับแม่นี่นะ ต่างไปเล่นไปเที่ยวแบบนี้ ก็คิดว่า แล้วก็มีได้สาวลาวบางคนก็ไปคือกัน นะ ไปแล้วเพราะว่าเขาก็อยากไปเที่ยวแน่หั้นแหละ อีกอย่างก็มีผู้ออกค่าใช้จ่ายให้เขาก็ไปแหละหั้นนะ
โดย
เนาะ
โดย
คันว่าให้ไปเองนี่ออกเองก็บ่มีคือว่าหั้นแหละ ตกลงเจ้าก็ไปเนาะ
ไปได้ถ้าแบบ
ไปได้เนาะ
ออกค่าใช้จ่ายให้รับผิดชอบเราสมมุติเราไปฮอดแล้วรับผิดชอบเราเบิ่งแยงเราแบบซี้นะ
โดย
ไปได้
ดูแลเฮาเนาะเทคแคร์เฮาหั้นแหละ
โดยโดยแบบว่า
ไป
เราแบบบ่รู้ไปบ้านเพิ่นหั้นนะ
แม่นไปแล้วเพราะว่า อันนั้นก็ให้ออกอันนี้ก็ให้ออกแล้วตายเด้เนาะ <laughs> ซะได้ เงินค่ารถสิมาก็บ่มีเด้ คันอ้ายบ่ให้อ้ายบ่ส่งนี่แล้วแล้วเด้ แปลกได้มีคนถามค่าดองมาได้ จะสิตอบได้ติ โตนี่นะเขาถามค่าดองค่าสินสอดจะมาอีกได้ จะสิว่าแนวใดสาวดาลี สมมุตินะสมมุติ
ก็
อันนี้เฮาแบบ คือแบบว่าเว้ากันตรงๆเนาะบ่แม่นว่าสิไปแบบ บ่ได้ไปดูถูกแล้วก็บ่ได้ไปกล่าวหา ผู้สาวโสดหรือว่า ผู้สาวแม่ฮ้างแม่หม้ายหั้นนะก็คือแบบ
โดย
อยากรู้ว่าในใจเจ้าคร่าวๆหั้นนะแบบ สมมุติว่าคือเจ้านี้หั้นนะ ถ้าว่า เอาแบบพอดีพองามหั้นนะ ค่าดองค่าสินสอดนี่สิประมาณเท่าใดนี่นะบางทีบัด ย้านว่าหนุ่มๆแบบว่าผู้เขาสู้ได้หั้นนะผู้เขาสู้บ่ได้ก็แล้วไปหั้นนะ ผู้อยากรู้ก็อยากรู้อีหลีเดะ
โดย
แต่บ่รู้ว่ารู้แล้วเขาสิ คนที่อยากรู้นะบ่รู้ว่าเขาทักมาจิมาคุยจะบ่แค่นั้นแหละ
โดย
รู้แล้วแล้วเขาสิมาแต่งเอาบ่หั้นนะหรือว่าเขาสิ ถอนโตบ่นั่นนี่ และล่าสุดก็มีแบบ สาวลาวอยากได้ ค่าดองเท่าใดแหละ 200,000 กับคำ5 บาท อันนี้ก็ ข้อยยังสิเข้าไปหาเพิ่นอยู่อยากไปได้ยินจากปากเพิ่นคือกันว่ามันแม่นอีหลีบ่
โดย
เพิ่นคือเว้าจั่งซั้นคือเว้าพิลึกแท้หั้นนะประมาณนี้
เอาพอดีประมาณหั้นแหละก็บ่หลายบ่หลวงแบบเราคุยกันตกลงพอใจกันแล้ว ก็บ่หลายดอก
โดยขออนุญาตถามเด้อ
โดย
คนก่อนเจ้าน่ะเพิ่นแต่งเท่าใดสาวดาลี
คนก่อนบ่
โดยตอนนั้นน่ะเพิ่นฮ้องเท่าใด
เพิ่นแต่ง50 ล้านกีบ
อ๋อ
กับคำบาทหนึ่ง
โห 50 ล้านตอนนั้นก็แพงได
โดยกับงัวสองโตกับหมูตัวหนึ่ง
เออโต50 ล้านตอนนั้นก็แพงได้พี่น้องเอ้ย
โดย
50 ล้านกีบ คำบาทหนึ่งงัวสองโตหมูตัวหนึ่ง
แม่นแล้ว
ตอนนั้นคือแบบ ที่ว่า ผู้สาวโสดเนาะ
โดยแม่นแหละ
ยังบ่ทันเคยมีครอบครัวตอนนั้น
แม่น โดย
50 ล้านกีบช่วงนั้นก็ คันแม่นไล่เป็นเงินบาทก็จักสิเรตเท่าใดดอกช่วงนั้นก็ดี
ประมาณ200,000หั้นแหละเพราะว่าแต่กี้แสนหนึ่ง25 ล้านเด้
อ๋อ
มันหากสิขึ้นหว่างจักปีหนึ่ง
โดย
โดย
ประมาณ200,000แต่ว่าเพราะว่าเรตเงินตอนนั้นเนาะ
โดยแม่นแหละ
มันบ่ได้เฟ้อปานนี้
แม่นเดี๋ยวนี้เงินเฟ้อมันก็แพง
อันนี้ขึ้นมาแบบครึ่งต่อครึ่งเลยกลายครึ่งอีกเนาะ
แม่น แม่น ถ้า50 ล้านแต่เก่าก็ประมาณ200,000 บาทเนาะ แต่เก่านะแต่เดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้
โดย <laughs> 50 ล้านนี่ยังบ่ บ่แม่น 100,000นี่ก็เกินแล้ว50 ล้านนะคุมื้อนี้นะ
แม่น แม่น
คุมื้อนี้สิประมาณเท่าใดซะเนาะค่าดอก <laughs>
ก็ยังบอกบ่ถูกเดะ
มันเฮาสิเว้าไปก่อนก็บ่ได้เนาะ
แม่น
อีหลีได้อันนี้เว้าไปก่อนบ่ได้
บางเทื่อถูกคนที่เรามักว่าซี้เราก็สิเอาแพงบ่ได้จั่งซี้นะ
แม่นๆความเจ้าแม่นอันนี้มันสิเว้าไปก่อนบ่ได้พี่น้อง
แม่น
เราต้องได้แบบว่าได้เว้าได้คุยกันก็คือจะเว้าแหละบางทีที่คนที่เรามักแล้วก็
เราก็ แม่น
คนที่ว่า จริงใจกับเราหั้นนะ
แม่น
เราสิไปอยากได้แต่ค่าสินสอดค่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
โดย
ก็ต้องเห็นอกเห็นใจกันหั้นนะ
โดย
อันนี้มีเหตุผลเด้อพี่น้องเด้อเนาะหลายคู่หลายคนก็ คันว่าสิเว้าแต่ว่าพื้นค่าดองค่าสินสอดบัดคือสิว่าอยากได้แต่เงินเนาะ
แม่น
มันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจสองคนพี่น้องเอ้ยนี่คือ
โดย
ถ้าบางคนแบบ ถ้าเพิ่นมักเพิ่นฮักเฮาหั้นนะ สมมุติว่าพ่อแม่เพิ่นเรียกร้องไปส่ำนี้ เขาก็โอเคนะ เนาะเขาก็บ่ได้ต่อหยังหลายหั้นนะเพราะว่าเขาก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจ ตอบแทนพ่อแม่อิหยังแบบนี้หั้นนะ คันนอกจากเราบ่มีอีหลีเนี่ยนี่ ก็จั่งเบิ่งกัน อีกอย่างหนึ่ง โอเคก็คือสรุปแล้ว ตอบบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อตอบบ่ได้เนาะ ตอบบ่ได้แหละเพราะว่า ก็คือเราเว้าหั้นแหละถ้าเกิดคนที่เรามักหั้นเดะซะคนที่เรามักเขาแล้วก็เขามักเราหั้นนะ มันก็อีกเรื่องหนึ่งหั้นนะเราสิไปเว้าก่อนเลยมันก็บ่ได้ เนาะ
โดย
ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยัง แต่ว่าตอนนี้ก็คือยัง บ่ได้มีแบบ คนของใจคือเก่าเนาะ
ยัง
ยังบ่มีนะ
โดยก็คุยไปคุยเบิ่งไปเรื่อยๆ
โดย แล้วรู้สึกดีอยู่บ่สำหรับคนที่ทักเข้ามาคุย
ก็รู้สึกดีอยู่
รู้สึกดี เจ้าคือสิรู้สึกดีไวแท้
เอ้า
มันเป็นแนวใดเขาคือมา
ก็แบบ เพิ่นก็คุยดีนำเราอยู่หั้นนะ
อ๋อ
แต่บ่ถึงขั้นว่าสิปักหลักใส่ไผหั้นนะ
โดยแต่ก็ คิดว่าโอ้คนนี่แบบคือมาเว้าให้แบบว่า เราคิดนำแท้จั่งซั้นจั่งซี้ก็มีอยู่บ่
ก็ยัง
ยังเนาะ
โดย ก็เพิ่นก็บอกว่าคุยกันไปก่อนแต่ละคนก็สิบอกว่าซี้นะ
โดย เขาก็บ่ได้มาเร่งรัดเนาะ
โดย
คุยกันไปก่อน อ๋อ
คุยกันไปเรื่อยๆเบิ่งกันไปก่อนเพิ่นว่าซี้นะ
แม่นๆๆๆก็แม่นแหละบางทีเขาก็แบบก็ให้โอกาสเรา
โดย
ให้โอกาส เราได้เลือกหั้นนะ บางทีแบบ คนเขายังบ่พร้อมหั้นนะ
โดย
ก็ยังให้แบบว่า โตเจ้านี่ยังให้เจอคนที่ว่า <coughs> ที่ดีกว่าเขาหั้นแหละ ที่ดีเพียบพร้อมกว่าเขาหั้นนะ ก็ลองเบิ่ง คันว่า บ่เป็นบ่ไปจั่งใดก็ ข้อยขอเป็นตัวเลือกสุดท้ายเจ้าเด้อแนวนี้บาดนี้นะบ่มีบ่ <laughs> <laughs> ก็ปล่อยโอกาสให้คนอื่นเขาเข้าไป <coughs> คันเว้าแบบนั้นนะ บ่มีความจริงใจดอก
<laughs>
เจ้าว่าบ่
โดย
เอาคันสมมุติว่าเจ้า
ก็หลายๆคนอยู่ที่ทักมาว่าแบบนั้น
แม่นเอาก็เขาบ่มีความจริงใจกับเฮาหั้นนะคันเว้าแบบนั้นนะ
โดย
<coughs> คล้ายๆแบบสิให้อิสระเฮาคือบ่มักบ่สนใจเฮาอีหลีหั้นนะ
โดย โดยแม่นละ
คันว่าเจ้ามักเจ้าสนใจอีหลีเจ้าก็ต้องอยากได้แล้วก็อยากมาอยู่กับเฮาอยากมาเป็นผู้นำเฮาพาเฮาเฮ็ดเฮาสร้างแบบนี้หั้นนะ
แม่น
อันนี้เว้าทำนองว่า อะคันเจ้ามีผู้ใหม่เจ้าก็ลบผู้ใหม่ซะอิหยังประมาณนี้ เฮาก็บ่มีความมั่นใจนำเขาเลยเดะ
แม่นละ
มันบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยสิไปเว้าแบบนั้นแบบ สิไปแบบนั้นใด เขาเรียกว่าคารมจีบสาวแบบนั้นบ่ได้ดอกบ่ได้บ่ได้เพราะบางคนเขาก็สิคิดไปมุมมองนั่นแหละว่า โอ้เขาบ่มักเฮาจริงดอกแบบนี้หั้นนะเขาน่าสิมีคนของเขาอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้ ถ้าว่าคนแบบ สิอยากมาอยู่กับเฮา อยากมาดูแลเฮานี่เขาก็สิเว้าไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้ในมุมมองของข้อยเดะ
โดย
เนาะ ก็ตามนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับ กรณีเนาะสาวดาลี่เพิ่นอายุ32ปีพี่น้องเอ้ย เนาะ และพร้อมที่จะมีผู้นำครอบครัวพร้อมที่จะสละโสด ถ้าเกิดว่า สายแนนเพิ่นมาฮอดเพิ่นว่า <laughs> แม่นแล้วว่า
แม่นละ
สายแนนมาฮอดก็พร้อมเนาะ
พร้อม
แต่ตอนนี้ก็คือเปิดใจ เปิดโอกาสให้หนุ่มๆ ทักมาจีบมาคุยเด้อพี่น้องเด้อ ทักมาจีบมาคุย ลาวนี่เป็นคนแบบว่า <coughs> มักรุ่นอ้ายก็แม่นนั่นแหละมักรุ่นใหญ่ เพราะว่า คนก่อนของเพิ่นนี่ก็อายุลื่นกัน20ปีเพิ่นว่านะแล้วก็เลยแบบ <coughs> การที่เฮามักแบบผู้ใหญ่นี่เขาน่าจะแบบ เขาฮักเขาแพงเฮาแบบนี้บ่แล้วจังคิดมักหรือว่าเขาจริงใจกับเฮาแบบนี้ เขาบ่เล่นบ่เจ้าชู้แบบนี้บ่ อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันในมุมมองของเจ้าหั้นนะ สาวดาลี่ เจ้าคิดแนวใด
ก็คิด
กรณีที่เฮามักคนที่ว่ามีอายุกว่านะแบบ
แบบ เขามีอายุหั้นบ่ แบบ
<coughs> โดย
เขารู้จักเฮ็ดจักหาพาเราเฮ็ดเราสร้างจั่งซี้นะ
รู้จักอยากได้อยากมีเนาะ
แม่น
แล้วก็ฮักก็แพงเฮาแบบนี้
แม่น
อ๋อ ก็แม่นความลาวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น่ะ ลูกเจ้าน่ะ4 ปีซะบ่หรือเท่าใดนะ
5 ปีแล้ว
5 ปีเนาะ
โดย
เพิ่นมีลูกติดผู้หนึ่งเด้อ5 ปีพี่น้องเอ้ยเจ้าน่ะผู้สิเข้ามาเบิ่งใหม่บัดสิบ่ฮู้ได้ บัดสิว่าสาวโสดบ่แม่น บ่แม่นบ่แม่น แม่นอยู่สาวโสดน่ะแม่นแต่บัดสิว่าผู้สาวโสดนี่บ่แม่นเด้ เนาะสาวดาลี
โดยแม่นละ
เคยมีครอบครัวหั้นนะ
แม่น
มีลูกผู้หนึ่งแต่ว่าบัดสิว่าเฮาตั๋วไปอีกบ่แม่นเด้ มันก็บ่สำคัญดอก อันนี้ก็คือ ที่จริงเราก็บ่คิดว่าเราสิได้เป็นแบบ แม่ม่ายดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่า คือว่าแหละเรื่องของธรรมชาติเนาะฮอดยามฮอดเวลาแล้วไผก็ต้องไปต้องจากหั้นนะคนเฮานี่ มีอยู่สองจากเด้ อยู่นำกันน่ะ จากหยังเจ้าฮู้บ่
จากเป็นกับจากตายแหละ
แม่นนั่นแหละมีอยู่สองจากหั้นแหละ มีพบก็ต้องมีจากเพิ่นว่า ได้แต่เป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นกำลังใจให้ สาวดาลินั่นแหละ สู้ชีวิตต่อไปแล้วก็ขอให้ได้เจอคนที่ ดีและก็จริงใจพร้อมที่จะมาดูแลเจ้า กับลูกหั้นล่ะ ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆที่ว่าเขามาเบิ่งมาชมก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ย อยากเห็น หน้าเห็นตาเพิ่นอยากให้เพิ่นไปเล่นไปยาม ห่วยเว้าพื้นว่าไปก็ สิไปได้ฮอดแต่มุกดาหารนี่ล่ะวะเนาะ
<laughs> โดย
ไกลกว่าหั้นเจ้าก็สิไปติ
ไปบ่เป็นแล้ว ไกลพุ่น
ไปบ่เป็น
โดย
บ่กล้าไปอีกต่างหากเนาะ
แม่นละ
อีหลีได้ข้อยก็บ่แนะนำให้ไปคันว่า ข้อยก็บ่เห็นดีนำได้คันว่าสิไปไกลกว่าหั้นหั้นนะ
โดย
ก็คือแบบคันว่ามัน เขามาบ่ได้อีหลีเนาะ
โดย
ถ้าว่าเขาอยากเห็นเฮาหรือว่าเขา สิดูแลเฮาในทุกๆด้านถ้าเฮาไปหาเขาก็ เฮาไปกับลูกเฮากับน้องเฮากับหลานเฮานั่นนี่ ก็ไปได้แค่มุกดาหารนี่แหละ
โดย
คันว่าไกลกว่าหาข้อยย้านแบบว่าเขาขึ้นรถตู้ไปเลยบ่แม่นหยังดอก
<laughs> ไกลกว่าหั้นก็ไปบ่เป็น
<laughs> ไปบ่เป็น
โดย
<coughs> แม่นนั่นแหละ เจ้าน่ะเคยไปทำงานอยู่บ่ข้อยถามเจ้าแล้วบ่
ถามแล้ว
ไปไทยน่ะได
โดยไปแต่ตอนน้อยๆพุ่นน่ะ
อ๋อแล้วก็บ่ได้ไปอีกเลย
ตอนเป็นสาวบ่ได้ไปเลย
ไปแต่ช่วงบ่ทันได้มีครอบครัวเนาะ
โดย
อ๋อ หลังจากที่มีครอบครัวแล้วก็บ่ได้ไปเลย
ก็บ่ได้ไปเลยโดย
คันจะไปตอนนี้มันก็ สิมีความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเลย แบบว่าบ้านเขาเจ้ามันเจริญเด้มันพัฒนาไป
แม่นละ โดย
คือเฮาไปมันก็แปลกหูแปลกตาแล้ว
แม่นละ
หั้นนะ จากที่บ่อนเคยเห็นนี่เอ้า มันไปทางใดเลยอยู่นี่นี่คือบ่เห็นหั้นนะ บางทีแบบเขาก่อนั่นก่อนี้ขึ้นมาแล้วมันก็ ไวบ้านเขาเจ้า
แม่นละ
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะช่องทางการติดต่อเพิ่นก็ยังคือเก่าเนาะเป็น เฟซกับ LINE พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มีเบิดแล้วเด้อเพราะว่ามื้อน่ะ หลานบ่เป็นผู้ตั้งให้บ่
แม่นแล้ว
จะส่งมาทีแรก ข้อยสแกนเข้าไปบ่มีข้อมูลมันว่าเอ้า เป็นแนวใดน้อวะแต่ตอนนี้ก็ได้แล้วได้ทั้งเฟซทั้ง LINE พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นกำลังใจให้ FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ ขอบคุญขอบคุณอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอให้เพิ่นสมฮักสมหวังแล้วก็ได้เจอแต่คนดีๆและก็จริงใจเนาะ พร้อมจะมา ดูแลแล้วก็ take care เจ้าเด้อ เห็นบ่
โดย
จะมีหยังสิฝากถึงหนุ่มๆบ่นี่
ก็บ่ได้มีหยังหลายก็ขอ
ยังบ่มีหยังอีกบ่
โดย
ฝากหาคนที่ว่า ฝากหาเนื้อคู่เจ้าหั้นแหละ <laughs> ฟ้าวมาเด้อว่าสิออกพรรษาแล้วได้ <laughs> จะน้อยหนาวได้นี่มันเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วได้เอาว่าไปเลยเนาะ <laughs> เอาโอเคสบายดีสาวดาลิสบายดี
โดยสบายดี
โดย